ลงคลิปเอาใจระบบกันเด้อพี่น้องเอ้ย ระบบให้ดัน ระบบดันมาเราก็เอาลงไปซะละ เอาใจก่อน มีการมาย่องอีกบ่เด้ย่องช่องฉันอีกบ่เด้คุณทำได้ดีมากซั่น โอ้ย ไปตอบกลับอันข้อความคิดเห็นข้อความนะคะ ตรง challenge ไปตอบกลับห้าสิบครั้งรวดเร็วทันใจตอบตรงกระดิ่งว่า ตรงแดชบอร์ดบ่ได้ดอกค่ะ มันบ่เห็นหยังมันขาวไปหมด เพิ่นสิบ่ให้ตอบคอมเมนต์ล่ะเหลียวเบิ่งทรงเพิ่นสิให้ส่งแต่งานอย่างเดียว <laughs> มักย่องก็มักย่องโพดเด้ออันนี้ก็ได้ <laughs> ระบบดันมาลงไปทุกเที่ยระบบดันก็ลง ระบบดันก็ลงอย่างเดียว ที่อย่างเดียว ลงยังบ่แล้วเลยเด้อค่ะเนี่ยเดี๋ยวตัดต่ออยู่เนี่ยลงบ่ทันแล้วเลย ตัดต่อให้เป็นเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวค่อยสิได้ การเฮ็ดคลิปแต่ตัดต่อบ่เป็นก็แย่อีหลี เพราะบ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดเป็นจั่งใดอันใดที่บ่งามก็เอาออกไปได้ อันใดที่บ่งามก็เอาไว้ แต่บางบางทีน่ะ อันใดที่บ่งามบ่ดี หรือว่าคลิปที่เราเอาเป็นขยะน่ะ มันก็สามารถเฮ็ดเป็นรายได้ได้เดะ เพราะว่าอันเราก็เอามาต่อกันให้เป็นสามนาที หรือว่าคลิปสั้นก็ได้ อันที่เป็นสองนาที บางอันก็หนึ่งนาทีจั่งซี้หรือว่าบางอันก็หนึ่งวิ บางอันก็สองวิ บางอันก็สามวิจั่งซี้เออเราบ่เอาน่ะเอามาเป็นคลิปมีรายได้ได้อีกนะคะ ฉันก็เฮ็ดแบบนั้น อันใดที่เราบ่เอาน่ะ เพราะอันใดที่แบบต่อต่อกันเลยเฮ็ดเป็นแบบคลิปยาวก็ได้ คลิปสั้นเร็วก็ได้จักสิบวิห้าวิได้หมดที่เราบ่ตั้งใจสิถ่ายนั่น แต่มันเป็นจั่งซั้นออกมา ฉันก็เฮ็ดแบบนั้น วันนี้ระบบดันมาอีก เดี๋ยวสิ <laughs> เดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ ทำคลิปอันยาวนี่ก่อนจักหน่อยก่อน เพราะว่ามื้อหนึ่งก็ส่งมื้อละสี่ห้าคลิปพู้นล่ะ ทุกมื้อล่ะค่ะ บางมื้อก็ไหวก็ส่งห้าคลิป บางมื้อคันบ่ไหวก็ง่วงหลายก็เอาจักสี่คลิปก็พอคลิปยาวนะคะ คลิปยาวเพราะว่ามันต้องได้เฮ็ดทุกอันเด้อค่ะ ถึงแม้ระบบเพิ่นสิรวมเป็นคลิปเรียวไว้นำกันก็ตาม มันก็ต้องมีคือเก่าปกติค่ะ ตามปกติคือเก่าเราเลยนะคะ ปกติคือเก่าเราเลยบ่ต้องมีว่า เออเพิ่นรวมแล้วเราบ่จำเป็นต้องเฮ็ดคลิปยาวเพราะว่ามันเป็นคลิปเรียวหมด มันก็บ่แม่นนะคะ เพราะระบบเขาบ่ได้บอกว่าให้เซาเฮ็ด ถ้าระบบแจ้งเตือนมาว่าไม่ให้ทำแล้วนู่นนี่นั่น เออก็สิบ่เฮ็ดนะคะ แต่นี่มันต้องต้องเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ ต้องเฮ็ดอยู่ เพราะว่าเรามีรายได้จากการเฮ็ดคลิป เรามีรายได้จากการเฮ็ดคลิปเราต้องเฮ็ดต้องทำ เพราะอีกอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นครีเอเตอร์เต็มตัวแล้ว นั่งดีๆก่อน <coughs> โอ้ กินสาหร่ายลูกชายเอาให้มา กินยามว่างๆรสชาติกลมกล่อม <laughs> พี่น้องเอ้ย